กันอีกหนึ่งเรื่องนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของงานการกันบ้างนะคะ ทางด้านของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานค่ะเขาก็ได้สร้างศูนย์เรียนรู้โรงเรือนแม่นยำนะคะ ก็เป็นการสร้างขึ้นทั่วประเทศให้กับเกษตรกรค่ะ กรมพัฒนาฝีมือแรงงานนั้นได้มีการดำเนินโครงการศูนย์เรียนรู้โรงเรือนแม่นยำปลอดภัยสำหรับผู้ประกอบการมืออาชีพด้านเกษตรอัจฉริยะ โดยมีเป้าหมายในการทำศูนย์เรียนรู้โรงเรือนเกษตรทั่วประเทศรวม 95 โรงเรือนนะคะ แล้วก็มีการกำหนดให้เจ้าหน้าที่ประจำศูนย์แต่ละโรงเรือนเนี่ยเขามีบอกว่าให้เป็นโรงเรือนละ 1 คนเลยนะ เพื่อที่จะทำหน้าที่ถ่ายทอดความรู้ให้แก่แรงงานภาคเกษตรกรในพื้นที่ของตนเอง ที่จะได้เรียนรู้วิธีใช้เทคโนโลยีโรงเรือนที่ควบคุมสภาพแวดล้อม เช่น อุณหภูมิ อากาศ ความชื้น และความเข้มของแสงค่ะ รวมทั้งการติดตั้งระบบควบคุมอัตโนมัติสำหรับการปลูกพืช ระบบพ่นหมอก ระบบการกักเก็บ หรือว่าการจัดการน้ำ ซึ่งเกษตรกรเองสามารถนำไปปรับใช้กับการปลูกพืชในพื้นที่ของตนเอง ช่วยให้ได้ผลผลิตมากขึ้น คุณภาพของพืชก็ดีขึ้นด้วยนะคะ ส่งผลต่อเรื่องของต้นทุนกำไรที่มีเพิ่มขึ้นด้วย โดยตั้งเป้าหมายให้แรงงานภาคการเกษตรนั้นมีความรู้ในการใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ ก้าวสู่การเป็นเกษตรกรอัจฉริยะในปีพุทธศักราช 2566 ไม่น้อยกว่า 32,000 คนนะ พร้อมกันนี้ก็มีกรมพัฒนาฝีมือแรงงานเนี่ยได้ร่วมกันกับธนาคารออมสิน สนับสนุนการเข้าถึงแหล่งเงินทุนในการประกอบอาชีพด้วย โดยในพื้นที่ของจังหวัดสุโขทัยศูนย์เรียนรู้โรงเรือน เกษตรแม่นยำปลอดภัยสำหรับผู้ประกอบการมืออาชีพด้านเกษตรอัจฉริยะ ก็ได้สร้างขึ้นที่วิทยาลัยอาชีพศรีสำโรงนะคะ จึงอยากจะขอเชิญชวนเกษตรกรในพื้นที่ของจังหวัดสุโขทัยเข้ามาศึกษาดูงานภายในศูนย์เรียนรู้ดังกล่าว แล้วก็นำความรู้ที่ได้เนี่ยไปปรับใช้ให้เหมาะสมกับพื้นที่ ไปปรับใช้ให้เหมาะสมกับพืชผลทางการเกษตร แล้วก็งบประมาณในกระเป๋าของเราต่อไปค่ะ
กรมพัฒนาฝีมือแรงงานจะทำหลักสูตรด้านเกษตรอัจฉริยะหรือว่า Smart Farmer นะคะ เน้นพัฒนาทักษะด้านความรู้ ด้านช่าง และการใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ค่ะ เพื่อช่วยลดต้นทุนและเพิ่มผลผลิตทางการเกษตร โดยคัดเลือกหลักสูตรฝึกอบรมให้ตรงกับความต้องการของแต่ละพื้นที่ เช่น การใช้ความรู้เกี่ยวกับการติดตั้งเครื่องรดน้ำระบบอัตโนมัติ การปลูกพืชในโรงเรือนอัจฉริยะ การใช้พลังงานจากแผงโซลาร์เซลล์แทนน้ำมัน การบริหารจัดการปลูกพืชผ่านสมาร์ทโฟน อยู่ที่ไหนก็สามารถควบคุมแปลงปลูกของเราได้นะคะ ผู้ที่สนใจก็สามารถติดต่ออบรมได้นะคะ หลักสูตรนี้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดค่ะ ก็ติดต่อกันได้นะคะ ที่สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานทุกจังหวัดใกล้บ้านท่านนะคะ